เพื่อนๆคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นครับ ถ้ามนุษย์หัวส้วมกลายเป็น Skibidi Man และพวก Cameraman โดนสลับร่างให้กลายเป็น Toilet Camera แล้ววันนี้ผมจะขอพาเพื่อนๆไปรู้จักกับ multiverse ที่เนื้อเรื่องงงที่สุดในโลก เอาละครับเพื่อนๆ หลังจากผลโหวตรอบ multiverse รอบล่าสุด ผลงานของคุณ DrPacGod ก็ได้รับเลือกไปครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมจะพูดถึงผลงานของ DrPacGod กันครับ และผมพอจะรู้ได้ว่าทำไมเพื่อนๆถึงเลือกหัวข้อนี้ เป็นเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยดูแล้วงงไม่เข้าใจในเรื่องใช่ไหมครับ เพราะผมดูแล้วผมก็งงเหมือนกันครับ ว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ แต่วันนี้ผมจะพยายามอธิบายให้ทุกคนเข้าใจครับคำเตือนเนื้อหามี spoil นะครับ และถ้าดูจบแล้วเนี่ยก็อย่าลืมไปดูต้นฉบับไว้ด้วยนะครับ ใน อี พี ที่หนึ่งนะครับเราจะได้เห็นว่าเราอยู่ในโลกคู่ขนานแห่งหนึ่งครับ ซึ่งทุกอย่างเหมือนจะปกติดีครับ มีการต่อสู้ระหว่างกลุ่มของ Cameraman และกลุ่มของ Skibidi Toilet แต่แล้วเมื่อ Point of View Cameraman ของเรากดชักโครกอยู่ดีๆก็มีกลุ่มชายปริศนาโผล่ออกมาครับ โดยลักษณะของควันเป็นควันแบบเดียวกับควันวาร์ปของพวก ที วี Man จากจักรวาลหลักที่เป็น original ครับ ตัวของพวกเขาเนี่ยใส่ชุดสูทและมีหัวเป็นแบบพวก Skibidi Toilet ผมขอเรียกพวกเขาว่า Skibidi Man นะครับ โดยอยู่ดีๆ พวกเขาเนี่ยก็มาช่วยเจ้า Point of View Cameraman เอาไว้ครับ มากดส้วมทุกอย่างให้ครับ แถมกดปุ่มไลค์ให้เจ้า Point of View Cameraman อีกด้วยครับ แต่เหมือนว่าพวก Skibidi Man เนี่ยจะสังเกตเห็นอะไรบางอย่าง พวก Skibidi Man ก็เลยวิ่งหนีกลับเข้าไปในวาร์ปอย่างรวดเร็วเลยครับ หลังจากนั้นกลุ่มของ Camera Toilet ก็โผล่ออกมาครับ โดยมีทั้ง Speaker Toilet Camera Toilet และ ที วี Toilet ครับ ซึ่งตอนแรกเนี่ยผมนึกว่าจะเป็นมิตรครับ แต่ที่ไหนได้ครับ ที วี Toilet เนี่ยจู่โจม Point of View Cameraman ดับคาที่ไปเลยครับ เอาละครับ ก่อนที่จะไป อี พี ถัดไป โดยจาก อี พี นี้นะครับ เราจะได้เห็นกลุ่มทั้ง สี่ กลุ่มครับ นั่นก็คือกลุ่มของ Cameraman ในจักรวาลนี้ กลุ่มของ Skibidi Toilet ในจักรวาลนี้ กลุ่มของ Skibidi Man และกลุ่มของ Camera Toilet ครับ ถัดมาใน อี พี ที่สองครับ เราจะได้เห็นกลุ่มของ Cameraman กำลังซ่อมบำรุงปืนอยู่ครับ แต่ทันใดนั้นเองครับ พวก Skibidi Toilet ก็บุกมาครับ โดยที่ตัวของเขาก็คือ Flying Dual Buzzsaw Skibidi Toilet ครับ ที่เป็นตัวที่สับลำโพงของ Titan ที วี Man ลงในจักรวาลหลักนั่นเองครับ และก่อนที่ Point of View Cameraman จะตุยครับ ตัวของ Skibidi Man ก็ได้มาช่วยเอาไว้ทันครับ โดยที่เราจะได้เห็นนะครับว่า Skibidi Man เนี่ยสามารถยิงลำแสงออกจากตาได้ด้วยครับ Point of View Cameraman ก็เลยกดไลค์ให้ที่มาช่วยเขาครับ แต่อยู่ดีๆครับ Skibidi Man เนี่ยก็จู่โจม Point of View Cameraman ตุยเย่ลงไปในที่สุดครับ คือตอนที่ผมดูในจักรวาลนี้ผมก็งงครับ ตอนใน อี พี แรกเนี่ยยังช่วยอยู่เลย แต่ทำไมมา อี พี สอง ถึงไม่ช่วยแล้วล่ะ โดยที่ถ้าเราอ่านใน description ของวิดีโอนะครับ เขาจะเขียนว่า Skibidi Man is enemy หรือก็คือ Skibidi Man คือศัตรูพร้อมเขียนเครื่องหมายอะไรเอ่ยครับ และเหมือนที่ผมบอกไปในตอนที่หนึ่งครับว่าในจักรวาลนี้เนี่ย ในปัจจุบันมีอยู่ สี่ กลุ่มหลักครับ และเหมือนว่ากลุ่มของ Skibidi Man เนี่ยจะไม่เอากลุ่มของ Cameraman แล้วครับ ถัดมาใน อี พี ที่สามครับ ใน อี พี ที่สามเนี่ยตัวของ Point of View Cameraman ในตอนนี้จะพบกับ Giant Skibidi Man อยู่กับ G-Man Skibidi Toilet ครับ โดยที่ G-Man Skibidi Toilet ในจักรวาลนี้ครับกำลังคุยกับ Giant Skibidi Man เพื่ออะไรสักอย่างครับ และ G-Man Skibidi Toilet ก็รับข้อเสนอครับ ด้วยการพยักหน้าไปหนึ่งทีครับ ก่อนที่พวก Giant Skibidi Man เนี่ยจะยิงลำแสงออกจากตาครับ หลังจากนั้น G-Man Skibidi Toilet เนี่ยก็ทรมานเหมือนจะตายครับ แต่ในจังหวะนั้นเองครับเราจะได้เห็นอะไรบางอย่างออกมาจากปากของเขาครับ ใช่ครับ มันคือ G-Man ตัวเล็กที่กำลังขยายใหญ่ขึ้น จนในที่สุด G-Man Skibidi Toilet ก็ได้กลายมาเป็น G-Man Skibidi Man ครับ และความอิบอายก็ได้มาถึง Point of View Cameraman แล้วครับ เพราะตัวของ G-Man Skibidi Man ได้รับรู้ถึงการมีอยู่ของ Point of View Cameraman ครับ และในจังหวะที่ Point of View Cameraman กำลังหันหลังหนีครับ ตัวของ G-Man Skibidi Man ก็วาร์ปมาดักหน้าครับ Point of View Cameraman ก็เลยตุยในที่สุดครับ ถัดมาในตอนที่ สี่ ครับ ในตอนที่ สี่ เราจะได้เห็นการบุกทำสงครามของกลุ่ม Camera Toilet ครับ คือมาตอนนี้แล้วเนี่ยผมจะสรุปเท่าที่ผมเข้าใจนะครับ ทั้ง สี่ กลุ่มในปัจจุบันคือ กลุ่ม Cameraman กลุ่ม Camera Toilet กลุ่ม Skibidi Toilet กลุ่ม Skibidi Man คือทั้ง สี่ กลุ่มเนี่ยไม่มีใครเป็นพวกกันครับ ทุกคนฆ่ากันเองหมดครับ แต่ความซวยคือกลุ่ม Cameraman อ่อนแอสุดครับ แต่ในความสิ้นหวังของกลุ่ม Cameraman ครับ Titan Cameraman ได้มาช่วยพวกเขาครับ แต่แล้ว Titan Cameraman ก็โดนลำแสงสีเหลืองจากเจ้า Jetpack Toilet Camera ที่ไม่รู้ว่ามันคือลำแสงอะไรครับ แต่ลำแสงนั้นเนี่ยทำให้ Titan Cameraman เกิดบั๊กขึ้นมาครับ แล้วก็ก่อกบฏไปอยู่ฝั่ง Camera Toilet ครับ แล้วก็จู่โจม Point of View Cameraman ตุยไปในที่สุดครับ คือเพื่อไม่ให้เพื่อนๆงงนะครับ คือผมเดานะครับว่าลำแสงสีเหลืองเนี่ยมีคุณสมบัติในการควบคุมร่างได้ครับ เพราะเพื่อนๆจะเห็นนะครับว่าตรงลำแสงสีฟ้าของ Titan Cameraman ครับ เหมือนมีรอยอะไรสักอย่างด้วยครับ หลังจากที่โดนยิงไปครับ ถัดมาในตอนที่ ห้า ครับ เราจะได้เห็นการเจรจาทำข้อตกลง เอ็ม โอ ยู กันระหว่างกลุ่มของ Camera Toilet กับกลุ่ม Skibidi Man ครับ โดยเขาใช้ G-Man Skibidi Man ที่เคยเป็น G-Man Skibidi Toilet เจรจาครับ และก็ทำสำเร็จซะด้วยครับ ในตอนนี้เนี่ยพวกเขาจับมือร่วมกันแล้วครับ แต่กลุ่มของ Camera Toilet เนี่ยไม่มีมือครับ กลุ่มของ Camera Toilet ก็เลยเอา Titan Cameraman ที่โดนสิงอยู่เนี่ยมาจับมือเป็นตัวแทนของ Camera Toilet ครับทำให้ในตอนนี้นะครับกลุ่มของ Skibidi Man ได้เป็นพวกเดียวกับพวก Camera Toilet เรียบร้อยแล้วครับ และใช่ครับ G-Man Skibidi Man ก็สังเกตเห็น Point of View Cameraman อีกครั้งครับซวยอีกแล้วโดนวาร์ปดักหน้ายิงเลเซอร์ตุยไปในที่สุดครับ ถัดมาใน อี พี ที่ หก ครับ ใน อี พี ที่ หก เนี่ยเราจะได้เห็นความสิ้นหวังของกลุ่ม Cameraman ครับ คือในตอนนี้พวกเขายอมแพ้เรียบร้อยแล้วครับเพราะ Titan Cameraman เองก็โดนดึงตัวไปแล้ว แค่นั้นยังไม่พอครับ โดนกลุ่มของ Skibidi Man ไล่ตะบี้ตะบันไล่ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์อีกด้วยครับ นอกจากนั้นพวก Skibidi Man กับพวก Camera Toilet เนี่ยก็จับมือกันแล้ว แล้วก็ได้ส่งพวก Speaker Toilet มาเป็นกำลังเสริมกวาดพวก Cameraman ตายเรียบครับ คือในโลกคู่ขนานแห่งนี้โคตรอนาถเลยครับ แต่ถึงอย่างไรก็ตามครับ Point of View Cameraman ของเราเนี่ยก็ยังเลือกที่จะหนีครับ ก่อนที่เขาจะเข้าตรอกไปและได้เจอกับ TV Man ครับ และในจังหวะนี้เองครับที่เขาได้รับการช่วยเหลือจาก TV Man ทำให้เขารอดไปได้ในที่สุดนั่นเองครับ ถัดมาตอนที่ เจ็ด ครับ ในฉากนี้ Point of View Cameraman จะเป็นตัวเดียวกับตอนที่ หก ครับ โดยที่เราจะอยู่กับ TV Man อีกด้วยครับ และเราจะได้พบกับ Scientist Skibidi Toilet ครับ พร้อมกับ Scientist Skibidi Man กำลังทำวิจัยกันอยู่ครับ และใช่ครับ มันคือสิ่งเดียวกันกับที่พวกเขาทำกับ G-Man Skibidi Toilet ครับ คือการแปลง Scientist Skibidi Toilet ให้เป็น Scientist Skibidi Man ครับ โดยที่เราจะเห็นเหมือนเดิมเลยครับ คือจะมีคนตัวเล็กๆเนี่ยโผล่มาจากปากครับ และใช่ครับ Scientist Skibidi Toilet เนี่ยก็ได้กลายมาเป็น Giant Scientist Skibidi Man ครับทำให้เรารู้แล้วนะครับว่าเป้าหมายสนธิสัญญาในครั้งนี้ มีความเป็นไปได้สูงครับว่าที่เราไม่เห็น Skibidi Toilet แล้ว เพราะพวก Skibidi Toilet เนี่ยกลายเป็น Skibidi Man ไปหมดแล้วนั่นเองครับ อี พี ที่ แปด ครับ Point of View Cameraman ตัวที่แล้วครับยังรอดอยู่ครับ แต่คราวนี้ตัวของ Point of View Cameraman เนี่ยได้มาอยู่บนฝ่ามือของ Giant Scientist Skibidi Man ครับ ซึ่งฉากนี้นะครับเราจะได้เห็นหัวหน้าของพวก Camera Toilet ที่สะกดจิต Titan Cameraman อีกด้วยครับ ก่อนที่เราจะได้เห็น Giant Skibidi Man ตัวหนึ่งครับวิ่งหนีอะไรสักอย่างมาครับ และสิ่งสิ่งนั้นก็คือ Titan Speakerman นั่นเองครับ เดี๋ยวนะ ถ้ามี Titan Speakerman ในจักรวาลนี้แสดงว่าก็ต้องมีพวกกลุ่มของ Speakerman เช่นกันครับ ถึงแม้ว่าเราจะไม่รู้ว่าพวก Speakerman อยู่ไหนก็ตามครับ อย่างไรก็ตามครับพอ Titan Speakerman มาครับ Scientist Skibidi Man ก็โยน Point of View Cameraman ลงจากมือครับ แล้วก็ได้มีการสู้กันระหว่าง Titan Speakerman กับหัวหน้าของพวก Camera Toilet ครับ ตัวของ Camera Toilet ยิงลำแสงสีแดงใส่พี่แดงครับ หวังจะควบคุมพี่แดงครับ แต่พี่แดงของเราเนี่ยมาอย่างเข้มเลยครับ เอาโล่ป้องกันลำแสงทำให้เขาเนี่ยไม่โดนควบคุมครับ แล้วเขาก็กระโจนใส่ทำให้ Jetpack Camera ถึงกับระเบิดและตุยไปในที่สุดครับ และในฉากสุดท้ายครับเราจะได้เห็นครับว่าตัวของ Scientist Skibidi Man ได้หนีหายไปแล้วครับ ใน อี พี ที่ เก้า ครับเราจะเห็นว่ากลุ่มของ Cameraman เนี่ยต้องกระเสือกกระสนอย่างมากเลยครับ ถึงก็ต้องหนีมาตั้งแคมป์ไฟอยู่บนตึกร้างครับ เพราะตอนนี้กลุ่มของพวกเขาเนี่ยเรียกได้ว่าโคตรจะซวยเลยครับ ทันใดนั้นเองครับก็มี Cameraman ตัวหนึ่งเรียกให้ Point of View Cameraman ไปดูเหตุการณ์ครับ ในเหตุการณ์นั้นเราจะได้เห็นการต่อสู้ระหว่าง Skibidi Toilet กับ Cameraman ครับ โดยที่เราจะได้เห็นกลุ่มของพวก Scientist Skibidi Man มากับพวก Speaker Toilet ครับ โดยที่พวก Cameraman ซวยจัดครับ โดน Speaker Toilet ยิง Sonic Wave ใส่ครับ หลับกันหมดเลยครับ แต่พวก Skibidi Toilet ก็ไม่ได้เป็นไรนะครับ นั่นหมายความว่าทุกกลุ่มเขาทำสัญญารวมกันหมดแล้วครับ มีแต่กลุ่มพันธมิตรนี่แหละครับที่เดียวดายอยู่กลุ่มเดียวเลยครับ ก่อนที่ฉากถัดมาครับ Point of View Cameraman ก็ได้หันมามองเพื่อนของเขาครับ เพื่อที่จะบอกว่าอิบอายแล้วเพื่อน แต่ทันใดนั้นเองครับ Robber Skibidi Man ที่น่าจะเคยเป็น Robber Skibidi Toilet มาก่อน ได้ปรากฏตัวขึ้นมาครับ และเก็บ Point of View Cameraman ตัวเย่ไปในที่สุดครับ มาถึงตรงนี้แล้วเพื่อนๆไม่น่าจะงงกันแล้วนะครับ เอาเป็นว่าในจักรวาลนี้มี สี่ กลุ่มเหมือนที่ผมบอกไปครับ และในตอนนี้ฝ่ายพันธมิตรโดนลุมครับ เพราะทุกกลุ่มเนี่ยเขาทำสัญญา เอ็ม โอ ยู กันเรียบร้อยแล้วนั่นเองครับ ถัดมาในตอนที่ สิบ ครับ Point of View Cameraman รอบนี้เขาถูกมัดไว้กับอะไรสักอย่างครับ ก่อนที่เขาจะมองไปเบื้องหน้าและได้พบกับการทดลองระหว่าง Cameraman และ Skibidi Toilet ครับ โดยที่การทดลองนี้คือการเปลี่ยน Cameraman ให้กลายเป็น Camera Toilet ครับ และเปลี่ยน Skibidi Toilet ให้กลายเป็น Skibidi Man นั่นเองครับทำให้เราได้รู้แล้วนะครับว่าที่ผ่านมาเนี่ยพวก Skibidi Man เนี่ยก็เคยเป็น Skibidi Toilet มาก่อนครับ และพวก Camera Toilet เนี่ยก็เคยเป็น Cameraman มาก่อนครับ และในตอนสุดท้ายเราจะได้เห็นว่า tvman เนี่ยเปิดหมวกของเขาขึ้นมาครับ ก่อนที่จะเผยโฉมหน้าว่าเขาเป็น DrPacGod หรือก็คือเจ้าของช่องมาพูดว่า Welcome แสดงว่าเจ้าของช่องเนี่ยเขาอยากให้ตัวเองเป็นวายร้ายในซีรีส์นี้นั่นเองครับ โอเคครับเพื่อนๆ หลังจากตอนนี้ไปเนี่ยผมอยากให้เพื่อนๆเนี่ยถอดสมองดู อย่าพยายามหาตรรกะอะไรนะครับ เพราะหลังจากนี้เนี่ยผมงงโคตรเลยครับ ถัดมาในตอนที่ สิบเอ็ด ครับ เราจะได้เห็น Point of View Cameraman เอาไม้ดูดส้วมหยุมหัว Skibidi Man ดับครับ แสดงว่าพวก Skibidi Man เนี่ยไม่ลืมชาติกำเนิดของตัวเองครับ แพ้ไม้ดูดส้วมยังไงก็ยังแพ้อย่างนั้นครับ ซึ่งมาตอนนี้ครับงงจัดครับ เหมือน Titan Camera Toilet เนี่ยจะหักหลังพวก Skibidi Man และเข้าร่วมเป็นพวกกับ Cameraman ครับ เรียกได้ว่า what the f ครับ คืองงมาก แต่เราก็มั่นใจได้จริงๆครับว่าพวกเขาในฉีกสัญญากันครับ เพราะเราจะได้เห็นจากคำอธิบายวิดีโอครับว่า they broke the peace treaty ครับ หรือก็คือพวกเขาทำลายสัญญาสงบศึกกันแล้วนั่นเองครับ ซึ่งเขายังไม่ได้บอกเหตุผลนะครับว่าทำไมถึงฉีกสัญญาครับ แต่ผมคิดว่าเป็นไปได้ไหมครับ ที่ตัวของ Titan Cameraman เนี่ยเขาโดนดัดแปลงให้เป็นโถส้วม และเขาก็ได้สติกลับคืนมา เพราะเจ้าตัวที่ควบคุม Titan Cameraman ในตอนแรกเนี่ยก็โดนพี่แดงฆ่าไปแล้วนั่นเองครับ ถัดมาในตอนที่ สิบสอง ครับ เราจะได้เจอกับ G-Man Skibidi Man ที่โดนล่ามโซ่อยู่ครับ ก่อนที่ Scientist Skibidi Man จะมาช่วย G-Man Skibidi Man ครับ คราวนี้ Scientist Skibidi Man เนี่ยมาแบบอัปเกรดพร้อม Jetpack ครับ หวังมาช่วยเพื่อนของเขาก็เลยยิงเลเซอร์เพื่อที่จะฆ่าเจ้า Point of View Cameraman ครับ แต่ก็เจอ The World หยุดเวลาไปก่อนนะครับ ใช่ครับ ตัวของ Clockman จากจักรวาลของ Dom Studio ก็มาอยู่ในนี้ด้วยครับ คือต้องขอบอกเลยครับว่าคลิปของ DrPacGod เนี่ยคือ multiverse ที่แท้จริงเลยครับ คือลากมารวมยำทุก channel จริงๆครับ และตัวของ Clockman เนี่ยก็เรียกให้ Point of View Cameraman เดินมาตรงที่เขาอยู่เพื่อหลบลำแสงของเลเซอร์ด้วยครับ และ Point of View Cameraman เนี่ยก็รอดไปได้ในที่สุดครับจากการช่วยเหลือของ Clockman ครับ Scientist Skibidi Man เนี่ยเห็นแบบนั้นก็ไม่สู้คนครับ สับเกียร์หมาหนีไปอย่างไวครับ แต่ก่อนจะหนีไปเนี่ยเขาพยายามยิงโซ่ช่วย G-Man Skibidi Man ทำลายโซ่ไปได้หนึ่งอันครับ ก่อนที่จะหนีไปครับ ถัดมาใน อี พี ที่ สิบสาม ครับ เราจะได้เห็น Point of View Cameraman กำลังนอนจูบพื้นอยู่ครับ ก่อนที่ตัวของ Clockman เนี่ยจะโผล่ขึ้นมาครับ และในฉากข้างหลังครับ เราจะได้เห็น Scientist Skibidi Man กำลังสู้กับ Toilet อะไรสักอย่างอยู่ครับ แต่ Scientist Skibidi Man โดนยิงไปก็ไม่เป็นอะไรเลยครับ ก่อนที่เขาเนี่ยจะสวนด้วยปืนของเขา ก็เรียกได้ว่าเก็บตุยเรียบนะครับ และหลังจากนั้นเขาก็จับขา Toilet ตัวหนึ่งครับโยนมาทาง Point of View Cameraman ครับ แต่ตัวของ Clockman เนี่ยหยุดเวลาช่วยเอาไว้ได้ทันครับ ก่อนที่จะผลักเจ้า Toilet กลับคืนไปสวนหน้าเจ้า Scientist Skibidi Man ครับ ปิดท้ายด้วยการกดไลค์ของ Point of View Cameraman ครับ ถัดมาในตอนที่ สิบสี่ ครับ สิ่งที่เพื่อนๆจะได้เจอในตอนนี้ครับ Camera Toilet เนี่ยได้แตกหักกับกลุ่มของ Skibidi Man เรียบร้อยแล้วครับทำให้เขาเนี่ยโดนจับมัดโซ่เอาไว้ครับ และเรายังได้เห็น G-Man ผ่าน Jetpack มา แต่คราวนี้กลุ่มของ Skibidi Man เนี่ยไม่ได้คิดจะฆ่า Camera Toilet ครับ แต่เหมือนกำลังคุยเจรจาอะไรกันอยู่ครับทันใดนั้นเองครับ Speaker Toilet ก็ได้มาช่วย Camera Toilet ครับ G-Man ก็เลยหนีไปครับเพราะรู้ว่าท่าไม่น่าจะดีครับ และใช่ครับเขาคิดถูกครับพอ Speaker Toilet เนี่ยมาปล่อย Sonic Wave ใส่พวก Skibidi Man ตายเรียบเลยครับ และเจ้า Point of View Cameraman เองก็โดนคลื่นเสียงไปด้วยแบบโชคร้ายครับ แต่สุดท้ายแล้วเขาก็รอดครับ และเราจะได้เห็นว่า Titan Camera Toilet เนี่ยพยักหน้าใส่ให้ Point of View Cameraman ด้วยครับ ถัดมาใน อี พี ที่ สิบห้า ครับ เราจะได้เห็นกลุ่มของ Skibidi Man กำลังตั้งขบวนทัพเพื่อทำอะไรสักอย่างอยู่ครับ และคราวนี้ตัวของเราเนี่ยจะเป็นมุมมองของ Point of View แบบโดรนครับ แล้วเราก็จะได้เห็นคนออกมาจากยานคนหนึ่งครับ ซึ่งคนคนนั้นก็คือ DrPacGod นั่นเองครับ โดยที่เขาออกมาพร้อมกับมือที่ถือแท็บเล็ตครับ เพื่อสั่งทำลายเจ้า Titan Speaker Toilet นั่นเองครับ และจังหวะบังเอิญพอดีครับ ตัวของ Scientist Skibidi Man เนี่ยกำลังไล่หวดเจ้า Titan Speaker Toilet อยู่พอดีครับ ก่อนที่ตัวของโดรนเนี่ยจะโดนสังเกตเห็นจากเจ้า Scientist Skibidi Man ครับ แล้วก็โดนทำลายลงในที่สุดนั่นเองครับ และใช่ครับ ถึงคราวซวยของ Point of View Camera Man ที่เป็นเจ้าของโดรนครับ โดน Skibidi Man ยืดหัวใส่ตุยครับ มาตอนที่ สิบหก ครับ เราจะได้เห็นพวก Skibidi Man ครับ และเราจะได้เห็นตัวละครใหม่อย่างพี่คิริโตะที่เป็นส้วมครับ พี่คิริโตะส้วมของเราครับอย่างเทพเลยครับ เอาไม้ดูดส้วมยิงใส่หน้าก่อนที่จะเอาตัวหมุนเตะครับ และดึงไม้ดูดส้วมคืนมาครับ และเราจะได้เห็นเจ้า Robber Skibidi Man อีกครั้งด้วยครับ มาถึงก็ยิง missile ใส่เลยครับ แต่โดนหยุดเวลาไว้ได้ทันครับ และตัวที่มาหยุดเวลาก็คือ Titan Clockman ครับ อะไรกันครับเนี่ย ก่อนที่ Titan Clockman เนี่ยจะยิงลำแสงใส่ตัวของ Robber Skibidi Man ทำให้ Robber Skibidi Man เนี่ยโดนย่อส่วนตายครับ อย่างน้อยก็ทำให้เรารู้ว่า Titan Clockman เนี่ยอยู่ฝ่ายดีที่คอยช่วยเหลือเราครับ ถัดมาในตอนที่ สิบเจ็ด ครับ ในตอนนี้อยู่ดีๆ G-Man Skibidi Man เนี่ยก็เป็นอะไรก็ไม่รู้ครับ ยิงลำแสงฆ่าพวก Camera Toilet ที่บินอยู่ตายหมดเลยครับ และหลังจากนั้นครับ Scientist Skibidi Man เนี่ยก็มาคุยครับ แต่ G-Man เนี่ยก็ยิงลำแสงใส่ Scientist Skibidi Man ครับทำให้ Scientist Skibidi Man เนี่ยต้องถอยหนีไปครับ และทันใดนั้นเองครับตัวของ Titan Clockman เนี่ยเขาก็มายิงลำแสงใส่ G-Man ครับ แต่แล้ว G-Man เนี่ยเขาก็หนีไปครับ ซึ่งลำแสงที่เขายิงเนี่ยไม่รู้ว่าคืออะไรครับ ถัดมาในตอนที่ สิบแปด ครับ ในตอนนี้ Point of View Cameraman ของเราครับจะได้เจอกับ Computer Man ที่เป็นเด็กกำลังร้องไห้อยู่ครับ ตัวของ Point of View Cameraman ก็เลยปลอบใจครับ ก่อนที่เราจะได้เห็นตัวของ G-Man Skibidi Man กำลังคุยกับ Clock Toilet ทันใดนั้นเอง Titan Clockman ก็โผล่ออกมาครับ พร้อมกับจับมือทำสัญญากับ G-Man Skibidi Man โดยที่เราจะเห็นครับว่า G-Man เนี่ยแค่ตาเรืองแสงเฉยๆ ไม่ได้ยิงเลเซอร์ออกมาจริงๆครับทำให้ผมคิดว่า Point of View Cameraman เนี่ยน่าจะรอดครับ ถัดมาในตอนที่ สิบเก้า ครับ เราจะได้พบกับหัวเครื่องดูดฝุ่นแมนครับ ที่จะรับบทเป็นหมอใน multiverse นี้นั่นเองครับ และเราจะได้เห็น Cameraman ที่บาดเจ็บอยู่ในสถานที่แห่งนี้ครับ ก่อนที่ Cameraman ตัวที่อยู่ข้างนอกเนี่ยจะยิงปืนสู้กับอะไรสักอย่างครับ และเขาก็โดนจู่โจมตุยไปในที่สุด ก่อนที่ตัวของ Scientist Skibidi Man จะโผล่ออกมาในที่สุดครับ และในระหว่างที่ Point of View Cameraman กำลังจะตุยครับ ก็ได้รับการช่วยเหลือจาก G-Man ครับ G-Man เขายิงเลเซอร์ใส่ครับ แต่คราวนี้ครับ G-Man เขากลับมาพร้อมกับร่างอัปเกรดด้วยครับ มาพร้อมกับปืนลำแสงครับทำให้เจ้า Scientist Skibidi Man เนี่ยต้องบินหนีไปครับ และจบท้ายงามๆด้วยการกดไลค์จาก G-Man ซึ่งทำให้เราเห็นแล้วนะครับว่า G-Man เขาจับมือกับกลุ่มของ Cameraman และ Clockman เรียบร้อยแล้วครับ ถ้าเพื่อนๆงงเนี่ยก็ไม่ต้องประหลาดใจนะครับ ผมก็งงเหมือนกันครับ คือจากที่ผมดูมานะครับ เหมือนว่าในซีรีส์ multiverse ของคุณ DrPacGod เนี่ยจะเป็นการรวมตัวละครจาก multiverse fan-made ทั่วโลกทั้งหมดมั้งครับ ผมคิดว่าถ้าจะเข้าใจได้เนี่ยเราอาจจะต้องแยกจักรวาลของแต่ละ multiverse ออกให้ได้ก่อนครับ อย่างไรก็ตามครับ ผมคิดว่าในอนาคตเนี่ยคุณดรแพ็กก๊อตอาจจะพยายามโยงเนื้อเรื่องทีหลังก็เป็นไปได้ครับ ถ้าใครชอบก็ฝากไปติดตามคุณดรแพ็กก๊อตกันด้วยนะครับ และถ้าหายงงกันเมื่อไหร่เนี่ยก็ฝากกลับมาอธิบายผมทีนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้น